ดอกลั่นทมวงเล็บเปิดลีลาวดีวงเล็บปิดเป็นดอกไม้ที่มีความเชื่อ
ลาวดีวงเล็บปิด
ไม่ให้ปลูกในบ้าน เพราะชื่อไปพ้องกับความโศกเศร้าอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเจอวงเล็บเราก็
ลั่นทม
พูดถึงวงเล็บเปิดวงเล็บปิด เหมือนกันถ้าไปเจอเครื่องหมายอัญประกาศรู้จักอัญประกาศไหมเครื่องหมายเหมือนคำพูดอ่ะเออเครื่องหมายที่มันจะกำกับข้อความพูดอ่าอยู่นะคะเหมือนกันเลยถ้าเราต้องอ่านเครื่องหมายเนี่ยเราก็บอกว่าอัญประกาศเปิด
เปิดอันแล้ว
แล้วข้อความอะไรอัญประกาศปิด
ทำไมมันต้อง
อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่หลีกเลี่ยงนะ เราต้องอ่านถ้ามันจำเป็นต้องอ่านนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ อ่านว่าอย่างไรนะคะถ้ามันเปิดอยู่ก็เรียกว่าอัญประกาศเปิดนะคะข้อความว่ายังไงแล้วก็อัญประกาศปิด อ่าอีกเครื่องหมายหนึ่งก็คือปยานใหญ่ รู้จักปยานใหญ่ไหม
พยายามใหญ่
รู้จัก
เก้า
รู้จัก
ค่ะ
ล้อเก้าของเรานั่นแหละนะคะแต่ที่จริงเขาชื่อปยานใหญ่
ค่ะ เก้าร้อยเก้า พยายาม
ไป
นะคะ
ใหญ่
ยันใหญ่รู้จักค่ะอยู่
พยายาม
เอ่อ
แม่โจ้
น้อย
แล้วถ้าปยานน้อยล่ะ ไม่ได้เก้าตัวตัวเออเครื่องหมายข้างบนนะคะถ้าเจอเครื่องหมายปยานใหญ่ ต้องมีวิธีการอ่านเหมือนกันนะคะสองแบบนะอ่านตามตำแหน่งก็คือ อย่างเช่นช่องแรกบอกว่าถ้าเครื่องหมายปยานใหญ่อยู่ท้ายข้อความส่วนใหญ่เราเจอตอนอยู่ท้ายข้อความใช่ไหมก็สามารถอ่านคำว่า
โอริโอเหรอ
ละ
ไม่รู้
หรือใช้คำว่าและอื่นๆได้ อย่างเช่นตัวอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเช่นโทรทัศน์วิทยุหม้อหุงข้าวตู้เย็น และเจอเครื่องหมายปยานใหญ่เราก็จะออกเสียงว่ายังไงดี
และอื่นๆและอื่นๆและอื่น
ละก็ได้หรือและอื่นๆเพราะฉะนั้นเราพูดถึงวิทยุหม้อหุงข้าวตู้เย็นและ
และอื่นๆ
ความหมาย ในการพูดแต่ถ้าในการเขียนเราใช้อะไรก็เครื่องหมายปยานใหญ่นี่แหละนะคะ ไม่ใช่เวลาเราพูดแล้วก็ปยานใหญ่ อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะถ้าเรามีคำเราจะใช้คำว่าละก็ได้หรือใช้คำว่าและอื่นๆก็ได้นะคะในกรณีที่อยู่ข้างหลังนะ เออถ้าปยานใหญ่อยู่ตรงกลางข้อความ เราจะใช้คำว่าละถึง หมายถึงอย่างตัวอย่างเนี้ยพยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวมีกอ ใช้คำว่าอะไร ละถึงหอ
ละ
นะคะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยดูตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหน
ยันมัน
ถ้าอยู่ท้ายข้อความสุดท้ายเลยก็ใช้คำว่า
อุ่นโอเรีย
ละหรือและอื่นๆแต่ถ้าอยู่ระหว่างข้อความใช้คำว่าละถึง
ตอนนั้นเขา ใส่ ติด
นะคะก็คือละข้อความต่อจากนี้ไปจนถึง
มีใครพูดวะ ไอหญิงจับอ่ะ
อันสุดท้าย นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการอ่านนะคะสำหรับ ตัวไปยางใหญ่นะคะ
ก็ไม่
การอ่านเวลาที่จริงไม่ต้องสอนก็ได้นะอ่านเวลาเป็นนะคะหรือใครอ่านเวลาไม่เป็น
เอเชีย โอ้ อันนี้
มีไหม ปกติเออเราใช้ภาษาพูดนะคะแต่ถ้าการอ่านเนี่ยอย่างการอ่านเลขเวลานะคะต้องบอกเป็นนาฬิกาแล้วก็เป็นนาทีตามลำดับนะคะเป็นนาฬิกาเป็นนาทีเป็นวินาทีถูกไหมคะอ่ะแต่ตรงเนี้ยมันมีแค่เออเป็น เวลาเป็นชั่วโมงกับเป็นนาทีเท่านั้นน่ะนะคะ ถ้า สองจุดหนึ่งห้า ถ้าเราบอกเวลาเราจะ สองจุดหนึ่งห้า ได้ไหม ไม่ได้นะคะเราก็ต้องบอกว่า สองนาฬิกา
สองนาฬิกา
สิบห้านาทีนะคะ
สิบห้านาที
ถ้า เป็นภาษาปากอย่างเก้านาฬิกาภาษาปากมันก็คือ
เก้าโมง
เก้าโมงใช่ไหมคะภาษาในการสนทนานะคะแต่ถ้าในการอ่านนะคะในการอ่านเวลาต้องเก้านาฬิกานะคะ
ตั้งใจเรียน รู้สึกว่าอยู่ตรงโต๊ะไหน
ถ้าเป็น
ทำ
สิบสามนาฬิกาสิบนาทีนะคะตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
ไม่รู้ ฉันไม่รู้